สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับไปดูเลยดีกว่าครับสามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมจะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลาตีสองตรงครับคืนนี้ให้เชียร์ทีมอย่างนอริชซิตี้ไปได้เลยครับวันนี้นอริชทีมอันดับที่แปดของตารางครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างโบโรนะครับทีมอันดับที่สี่ของศึกแชมเปี้ยนชิพครับคู่นี้เตะเวลาตีสองตรงครับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างนอริชซิตี้ผลงานช่วงหลังอาจจะไม่ดีก็จริงครับหกเกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่สถิติในการออกไปเยือนก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้กับใครนะครับในการออกไปเยือนชนะสองแล้วก็เสมอไปสามแล้วก็เกมนี้นะครับพวกเขาเองก็ต้องการสามแต้มด้วยครับในการลุ้นพื้นที่ top four อยู่วันนี้นะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างโบโรซึ่งโบโรผลงานช่วงหลังก็ไม่ดีเหมือนกันครับห้าเกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าพวกเขาเล่นในบ้านนี้ก็ถือว่ายังดูดีอยู่แหละครับเพราะว่าแปดเกมหลังสุดในการเล่นในบ้านตัวเองชนะคู่แข่งไปหกเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับทีมอย่างโบโรครับวันนี้ก็ต้องการสามแต้มด้วยนะครับในการการันตีพื้นที่เพลย์ออฟครับถ้าสามารถทำได้โอกาสก็ถือว่าสดใสเป็นอย่างมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามคู่นี้ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนสำหรับทางทีมอย่างโบโรครับเพราะย้อนกลับไปดูสถิติย้อนหลังนะครับปรากฏว่าคู่นี้เจอมาแปดเกมหลังสุดทีมอย่างเปรสตันนะครับชนะทีมอย่างโบโรไปถึงหกเกมเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้บอลสูสีใกล้เคียงแบบนี้ผมเชื่อว่าทีมอย่างนอริชที่มีเกมเยือนดีมากๆในช่วงหลังจะบุกไปเยือนเกมนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและดีไม่ดีมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้ดังนั้นคู่นี้เชียร์ทีมอย่างนอริชซิตี้ไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเวลาตีสองตรงเช่นกันบอลลาลิกาสเปนครับให้เชียร์ทีมอย่างโอซาซูน่าทีมอันดับที่แปดไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างราโยบาเยกาโนทีมอันดับที่เก้าของตารางครับสำหรับทีมอย่างโอซาซูน่านะครับสามเกมหลังสุดในการลงเล่นพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับแล้วสถิติที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งอย่างพวกเขานะครับนั่นคือการออกไปเยือนสิบเกมหลังสุดครับทุกรายการที่ออกไปเยือนแพ้คู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นนะครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยดาบิดกาเซียแล้วก็มอยโกเมสครับสามารถลงเล่นได้ทั้งสองคนนะครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างราโยบาเยกาโนซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ค่อยจะสู้ดีเลยครับไม่ชนะใครมาแปดเกมติดต่อกันสี่เกมหลังสุดในบ้านก็ไม่ชนะมาด้วยนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าดูดีกว่าพอสมควรครับเชื่อบุกไปเยือนเกมนี้จะเก็บหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้คู่นี้เชียร์โอซาซูน่าไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีให้เชียร์ทีมอย่างลาซิโอทีมรองจ่าฝูงศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีไปได้เลยครับ วันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างสเปเซียทีมอันดับที่ สิบเจ็ดสำหรับทีมอย่างลาซิโอครับผลงานในรวมช่วงหลังนี้ถือว่าดีมากครับชนะคู่แข่งมา สาม เกมรวด และใน สาม เกมที่ว่านี้นะครับชนะทีมหัวตารางอย่างโรม่าและก็ยูเว่มาด้วยนะครับผลงานกำลังดีนะครับแล้วก็มีความมั่นใจแบบสุดๆนะครับตัวหลักๆวันนี้นะครับก็ถือว่าจะนำทัพโดยชิโร่อิโมบิเล่นะครับเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชหลุยส์อัลเบโตนะครับฟิลิปเป้เอนเดอร์สันนักเตะเหล่านี้ก็สามารถลงเล่นได้ครับต้องการ สาม แต้มในวันนี้นะครับถ้าสามารถทำได้พวกเขาก็แทบจะการันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเลยนะครับวันนี้ยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างสเปเซีย ซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ดีนะครับไม่ชนะใครมา สี่ นัดติดต่อกัน แล้วก็สถิติในการเล่นในบ้าน แปด เกมหลังสุด ปรากฏเล่นในบ้านชนะคู่แข่งในเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมอย่างลาซิโอไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับย้ำอีกทีครับตีสองตรงสองคู่ครับให้เชียร์ทีมอย่างนอริชซิตี้และเชียร์ทีมอย่างโอซาซูน่าส่วนตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเชียร์ทีมอย่างลาซิโอไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซด์ก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ